สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะไลค์ที่ซ่อนไปแล้วแต่ถ้ามีมือดีดูดไว้ได้ก็เสียใจด้วยนะคะ ยังไงความจริงมันก็ต้องเปิดเผยออกมาแล้วเราจะได้รู้กันดิฉันจะอธิบายให้ฟังว่าทำไม หนูนาถึงซ่อนไลฟ์นี้ไปฟังกันก่อนค่ะ
เพราะตรงนี้ใช่ไหมสาวิตรีก็เลยขึ้นมาพูดดักคอว่าถึงแม้ว่าหนูจะพูดมันก็ไม่ผิดเพราะหนูไม่อยากคบต่อไปนี้พวกพี่จะพูดอะไรก็เรื่องของพวกพี่จะเอาหนูมานั่งด่านั่งว่าอะไรก็ตามเพราะหนูไม่สนใจหนูพูดในไลฟ์นี้ทุกอย่างสาวิตรียอมรับด้วยตัวเอง วันนี้ ว่าพูดก็ไม่ผิดมันไม่แปลกเพราะคนที่จะไม่อยากคบก็คือไม่อยากคบพวกพี่แก่แล้วมาพูดถึงเรื่องเด็กเนี่ยใครเด็ก ใครเด็ก เด็กอายุเท่าไหร่เด็กนี่ตั้งแต่1 ขวบยัน18เนี่ยถือว่าเยาวชนเธอมัน40 กว่าแล้ว มันไม่ใช่เด็กแล้ว ทำไมต้องขึ้นมาพูดออกตัวแทนออกไม่ใช่ออกตัวแทนค่ะออกมาพูดเพื่อดักคอหวานใจเพราะรู้ว่าหวานใจจะขึ้นแล้วก็รู้ว่าหวานใจจะพูดยังไงใช่ไหมถึงออกมายอมรับว่าถึงแม้ว่าหนูจะพูดหางตาหนูก็ไม่อยากมองเนี่ยเพราะอะไรเพราะหนูไม่ชอบเพราะคนเรามันไม่น่าคบออกมายอมรับด้วยตัวเอง ออกมายอมรับเพื่อดักคอเพื่อปกป้องอีกคนนึงว่าถึงแม้ว่าฉันจะพูดถึงแม้ว่าฉันจะพูดอย่างนั้นจริงๆก็ไม่ผิด ไม่มีใครผิดทิ้งที่ให้คนอื่นแล้วดักคอเขาไว้เพราะรู้ว่าเขาจะขึ้นพูดใช่ไหมล่ะ กลัวตัวเองขายหน้าใช่ไหม
นี่เป็นส่วนหนึ่งในไลฟ์ของหนูนาเยอรมันที่ เขาบอกเขาไม่ได้ลบนะเขาซ่อนไว้เป็นเพราะว่า ติดเหลืองจะคาดแดงอ่ะติดเหลืองจะคาดแดงอ่ะก็เลยต้องซ่อนเอาไว้ หนูนาเยอรมันบอกว่าฉันไม่ได้ลบนะฉันซ่อนไว้เพราะว่ามันติดเหลือง รู้ไหมคะว่าทำไมเขาต้องซ่อน ตอนเขาขึ้นไลฟ์อยู่เนี่ยเขาไม่เห็นคอมเมนต์อะไร เขาก็ว่าไปอย่างเมามันสาวิตรีเธอออกมายอมรับแล้วใช่ไหมว่าเธอเป็นคนพูดเองว่าหางตาก็ไม่อยากจะแลไม่งั้นเธอไม่ออกมาดักคอแล้วว่าถึงฉันพูดก็ไม่ผิด เธอออกมายอมรับแล้วใช่ไหมว่าเธอพูด หลังจากนั้น หวานใจกรรมกรน่าจะได้โทรบอกหนูนาว่าพี่ ไอ้คำหางตาไม่อยากจะแลเนี่ยสาวิตรีมันไม่ได้พูดนะแต่ฉันเนี่ยฉันเสริมเข้าไปเองฉันบิดเสริมเข้าไปเองด้วยความโกรธด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ หนูนาก็เลยต้องรีบซ่อนเอาไว้เดี๋ยวจะมีหลักฐานว่ากูพลาด ว่ากูพลาดแต่ไม่รอดค่ะมีคนแคปไว้แล้ว <laughs> มีคนดูดไว้ยาวเหยียดเดี๋ยวดิฉันจะค่อยๆทยอยตัดเอามาดูความหน้าแหก ดูความ บ้าบอของหนูนาเยอรมันที่พูดไปเรื่อยเธอพูดใช่ไหมยอมรับออกมาเรายอมรับแล้วใช่ไหม แล้ววันนี้เป็นไงคะ หวานใจออกมายอมรับว่าที่ได้ฟังมาจากเดชแนลนั้นมีแค่นี้แต่ตัวเองเนี่ย ด้วยความโกรธน้อยเนื้อต่ำใจพอเอาไปเม้าท์มอยกับหนูนาก็เลยเสริมคำนี้เข้าไปว่าเขาคงเกลียดฉันหางตาก็ไม่อยากจะแลฉันหรอก แต่ก็ยังพลาดจนได้เพราะว่าพูดกับ 10G ด้วยเพราะ 10G บอกว่าเนี่ยฟังมาอย่างเงี้ย แต่หวานใจบอกว่าแต่ไม่ได้พูดกับ 10G นะเรื่องนี้ไม่ได้พูดตกลงเราเลยไม่รู้เลยว่าสามคนนี้ตกลงใครพูดจริงใครพูดเท็จใครบิดใครตอใครสตอเบอแหลไม่รู้เลยจริงๆค่ะงงไปหมด
กลัวเขาพูดแล้วทีนี้ตัวเองขายหน้าใช่เปล่า สวัสดีน้องหนุ่ยนะคะใช่ไหม แล้วบอกว่ามารยาทไม่มีเป็นผู้ใหญ่แล้วทำไมถึงเอาเรื่องที่นินทากันน่ะมานั่งพูดในไลฟ์ มานั่งวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นให้เขาเสียหาย มารยาทน่ะมีไหมพี่ๆน่ะมีไหม มารยาทก็ยังดีกว่าสันดานน่ะ สันดานที่ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นแล้วนั่งลอยหน้าลอยตาลอยนวลเนี่ยแมมมาริกาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นชู้กับผัวเธอเนี่ย เธอยังกล้าใส่ร้ายเขาว่า ส้มโออย่างเงี้ยกี่คนที่เธอนั่งพาดพิงเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีเขาว่าอันไหนมันน่าเกลียดกว่ากัน
เดี๋ยวนะหนูนาเดี๋ยวนะ ใครใส่ร้ายแหม่มมาริกาว่าเป็นชู้กับอนามัยคะ ไม่เคยมีใครใส่ร้ายมีดิฉันพูดแค่ว่าการกระทำทุกอย่างของแหม่มมาริกานั้น ส่อว่า มันมากกว่าความห่วงมันมีกลิ่นของความหึงหวง แต่ไม่มีใครเลยที่บอกว่าแหม่มมาริกาเป็นชู้กับอนามัย แต่การกระทำของแหม่มมาริกา คำพูดของอนามัยที่พูดออกมาว่ารำคาญแก่เหนียงยานจะไปไหนก็ต้องคอยรายงานคอยอยากรู้เรื่องส่วนตัวเขามันทำให้คนวิพากษ์วิจารณ์และมองว่า ความรู้สึกของแหม่มมาริกาที่มีต่ออนามัยมันเกินแม่กับลูกหรือเปล่า ในส่วนส้มโอ ไม่มีใครได้บอกว่าส้มโอเป็นมือที่สามสาวิตรีไม่เคยพูดฉันก็ไม่เคยพูดแต่คนที่กระแดะตอแหลพูดจนเป็นเรื่องขึ้นมา ก็คือตัวคุณเองค่ะ
ที่พูดออกมาเพราะกลัวเขาจะมาบอกว่าดักคอว่าเพราะไม่ชอบเพราะเขาไม่ชอบเขาเพราะเขาเนี่ยทำตัวไม่น่าคบทำตัวเนี่ยเป็นนกสองหัวสามหัวอยู่กับคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่สันดานของตัวเองที่นั่งใส่ร้ายคนอื่นน่ะ เพราะกลัวเขาเอาสันดานตัวเองออกมาพูดใช่ไหม พี่ไม่เห็นจริงๆอะทุกคนว่าสาย ตุ้มอะเข้ามาในช่องพี่เมื่อเช้าแล้วมาเขียนบอกว่าพี่หนูนาไม่ผิดหรอกแล้วหนูจะขึ้นพูด เห็นตรงนี้ต้องหากอะต้องชิงขึ้นพูดก่อน จะโยนขี้ไว้ให้เขาผิด เพราะทำไม ตอนแรกคิดว่าเขาจะพูดว่ายังไงมีความหวังว่าในสิ่งที่เขาจะพูดออกมาเนี่ยถ้าเขาขึ้นไลฟ์เนี่ยจะพูดแล้วก็ปกป้องอีกคนนึง จะปกป้องฝ่ายชายที่อยู่เคียงข้างสาวิตรีมั่นใจว่ายังไงเพราะว่าน้องชายนี่รักพี่สาวเหลือเกินให้ใจปกป้องพี่สาวสารพัดสารเพคิดว่าถ้าเกิดว่าหวานใจขึ้นมาพูดหนูนาก็ต้องน่าเสียสิบจีก็ต้องน่าเสีย แต่ทุกวันหนูนาก็ยังยืนหยัดยืนยันว่า หวานใจยังพูดอยู่คำเดิมสุดท้ายพอเขารู้ว่าเขาจะขึ้นพูดดักคอเขาเอาไว้เพราะตัวเองเสียหน้า พอบอกว่าน้องชายตัวเองไม่ได้พูดวันนี้ออกมายอมรับด้วยตัวเอง ว่าตัวเองพูดก็ไม่ผิด
ผู้หญิงคนนี้ความบิดเบือนนี้อยู่ในกระมวลสันดานจริงๆค่ะ ถึงต้องซ่อนไลฟ์อันนี้เอาไว้ เพราะว่าอะไรสาวิตรีไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองพูดแต่บอกว่าถึงจะพูดอย่างนั้นจริงมันก็ไม่ผิดอะไร ในเมื่อฉันไม่ชอบหน้าฉันไม่อยากเจอฉันก็มีสิทธิ์พูดในสิ่งที่ฉันรู้สึกได้ เขาพูดเป็นอุปมาอุปไมยค่ะไม่ได้พูดเพราะกลัวหวานใจจะขึ้นพูด หวานใจควรจะขึ้นพูดตั้งแต่แรก ถ้าไม่ไปเชื่อคำของหนูนาเพราะหวานใจเขียนเองว่าพี่หนูนาก็ห้ามไม่ให้พูด ใช่ไหม กลัวจะรู้ความจริงว่าจริงๆแล้ว หวานใจไม่ได้รับฟังจากเดชามาแบบที่ไปเล่าให้หนูนาและสิบจีฟัง ไอ้เรื่องหางตรงหางตาอะไรเนี่ยมันไม่มีละโดยเฉพาะหนูนาบิดหนักกว่านั้นอีก บิดไปถึงที่ว่าโอ้โห สาวิตรีสั่งให้ หวานใจเนี่ยดูแลความประพฤติตัวเองไปปรับปรุงตัว ให้เวลาปรับปรุงตัว มันไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ หวานใจก็ยังหลับหูหลับตาแต่พี่หนูนาก็คือหวานใจก็บอกว่าพี่หนูนาก็พูดบิดออกไปแต่เป็นเพราะพี่หนูนาเป็นคนโง่ เป็นคนไม่ค่อยเข้าใจอะไรอยากจะเข้าใจอะไรก็พูดไปอย่างนั้นนั่นก็คือเป็นคนเป็นลูกอีช่างบิด คือโง่และบิดด้วยไง
เพราะไม่อยากคบเพราะนิสัยพฤติกรรมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ออกเอามานั่งดักคอเขาก่อน เพราะกลัวเขาเนี่ยเอาสันดานตัวเองออกมาวิพากษ์วิจารณ์ มีกี่อย่างอะสันดานที่ออกมาที่ ตัวเธอทำเอาไว้อะสาวิตรี แม่มาริกาเขาไม่ได้เป็นชู้กับผัวเธอแต่เธอก็นั่งพาดพิงให้เขาเสียหายอะ แล้วจะให้ทุกคนเนี่ยคิดว่าเธอเป็นคนดีเหรอ แอดมินอดีตผัวเธอเธอก็ใส่ร้ายเขาส้มโอก็เหมือนกันทุกคนเนี่ยที่เธอพาดพิงเขาเสียหายอะมันไม่แยกไปที่หนูนาเอาเรื่องจริงมาขึ้นมาพูดเหรอ
ตอแหลอีกแล้วนะคะ เรื่อง แอดมินของอนามัยเนี่ย สาวิตรีพูดแค่ว่ามีคนเห็น อยู่บ้านแอดมินไปทำงานอยู่กัน2 ต่อ 2ที่จริงที่เขาพูดเนี่ย เพื่อที่จะเตือนผัวของเขาเตือนผู้หญิงด้วยว่าระวังคนจะมองไม่ดี เขาแยกทางกันและแยกทางกันโดยเรื่องชู้สาว เอาแอดมินสาวๆไปอยู่กัน2 ต่อ 2มันเป็นเรื่องไม่สมควร ควรจะระมัดระวังสิ จะร้อนตัวทำไมล่ะ แล้วตัวแอดมินหรือตัวผัวแอดมินเขาเองเขาก็ไม่ได้เห็นเดือดร้อนอะไร เพราะสิ่งที่พูดมันเป็นเรื่องจริงมีคนเห็นจริงๆแล้วเขาก็อยู่กัน2 ต่อ 2จริงๆไม่ใช่หรือ พวกคุณคนที่เดือดร้อนกลับกลายเป็นแหม่มมัลลิการีบไปติดกล้องวงจรปิดให้ หนุ่ยจักรพงศ์ก็พูดออกมาว่า จะกินอะไรซื้อมากินที่บ้านถ้าออกไปกินข้างนอกแล้วมันไม่รู้ว่าไปประพฤติตัวอะไรอย่างไร อนามัยไม่อยากอะไรกินที่บ้านเพราะว่า รู้สึกไม่เป็นส่วนตัวถูกจับจ้องตลอดเวลาจากกล้องวงจรปิดอันนั้น ใช่ไหม มีใครสามารถเปิดกล้องวงจรปิดนั้นดูได้ดิฉันว่านอกเหนือจากอนามัยที่จะไปเปิดดูน่าจะมีคนที่ control แล้วก็สามารถที่จะดูได้ เห็นไหมคะมันแปลกไหม แต่สาวิตรีไม่ได้เคยพูดว่าแหม่มมัลลิกาเป็นชู้แต่ภาพที่แหม่มมัลลิกากับอนามัยไป มันมีอาการกระซิกกระซีกันน่ะมันเป็นภาพที่ไม่ดีไม่งาม ขนาดอนามัยพาแอดมินไปแจกของที่บ้านมะนาวคนบ้านมะนาวยังถามว่านี่แฟนใหม่หรือ แปลว่ามันมีข่าวลือค่ะแปลว่ามันมีคนพูด แปลว่ามันมีเรื่องที่เขาซุบซิบนินทากันแล้วเรื่องนี้ แต่เรื่องส้มโอเนี่ย สาวิตรีไม่ได้พูดถึงส้มโอเลยแต่คุณต่างหากที่เป็นคนเอาไปพูดจนเกิดเรื่องส้มโอต้องไป พูดในช่องของโบ ว่าทำไมหนูนาปล่อยอย่างนั้นอย่างนี้คุณเป็นคนพูดเองแล้วก็มาอ้างว่าโอ๊ยฉันพูดเรื่องมิวสิกวิดีโอนะตอนแรกบอกเรื่องมิวสิกเรื่องมิวสิกพอตอนหลังมายอมรับว่าที่ฉันพูดวันนั้นนะฉันพูดหมายถึงเธอนั่นแหละเพราะฉันได้รับข่าวได้รับรู้เรื่องมาจากสาวิตรีนี่ก็ตอแหลอีกค่ะ นี่ก็ตอแหลอีกค่ะ ดูความบิดเบือนของผู้หญิงคนนี้ก็แล้วกันแล้วเขาคบกันอยู่3คนเนี่ย 10G หนูนาหวานใจ 10G หวานใจหนูนาอยู่3คนในวนกันไปเนี่ย มีเรื่องอะไรก็เล่าวนกันไปคนนี้พูดอย่างคนนี้พูดอีกอย่างนึงหวานใจบอกไม่ได้เล่าไอ้ 10G 10G บอกเล่าไอ้นี่บอกไม่ได้ห้าม หวานใจบอกห้าม ตกลงเลยไม่รู้ว่า3คนนี้เขามีความจริงใจให้กันไหม พูดหลายเรื่องที่มันเป็นคนละเรื่องเดียวกัน
ว่าสันดานของเธอ มันเป็นไปได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ แม้กระทั่งหางตาก็ไม่อยากมอง แม้กระทั่งตอนนี้ไม่อยากคบค้าสมาคมไม่อยากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรมการกระทำ มันพูดดักคอเขาไว้หมด พูดเพื่อตัวเองไม่รอดเพื่อตัวเองให้ดูดีได้เปรียบเพราะพูดก่อน
สาวิตรีคงไม่ได้คิดแบบคุณหรอกค่ะเพราะคุณอยากได้เปรียบก็เลยรีบออกมาเห่าก่อนแล้วเป็นยังไงล่ะเห่าแล้วก็หน้าแหก ต้องซ่อนไลฟ์เอาไว้เพราะว่า หวาดใจกรรมกรมากระซิบที่หลังว่าไอ้เรื่องหางตาน่ะ ฉันสันแหลนเติมไปเองจ้ะ สาวิตรีไม่ได้พูดจ้ะ ตอนนี้หน้าแหกไหมนะคะ มาด่าว่าสาวิตรีสันดานไม่ดีพูดไปได้ยังไงหางตาก็ไม่อยากแลทำไมล่ะคะถ้าเขาเกลียดเขาไม่อยากแลเขาก็พูดได้ค่ะ ทำไมเขาจะพูดไม่ได้ตัวเองด่าเขาเปล่าๆอยู่ทุกวันด่าคนนู้นด่าคนนี้ปากสว่างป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 างเห่ายังกับหมาบ้าอย่างเงี้ยยังพูดทุกอย่างได้เลย ทำไมสาวิตรีจะพูดไม่ได้ ถ้าเกลียดแล้วหางตาไม่อยากแลสาวิตรีพูดได้ค่ะ พูดได้ พูดแล้วจะสันดานไม่ดีตรงไหนนั้นคุณสันดานดีมากเลยใช่ไหม นั่งด่าเขาอยู่ทุกวัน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 เนี่ยสันดานโคตรดีเลยใช่ไหม เห่าเหมือนหมาบ้าทุกวันว่าเขาทุกวันเนี่ย สันดานดีมากเลยเนาะ